เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ subterror นะครับ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่าย วันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า เลย เพิ่งวางขายได้ไม่นานนักอ่าผมเห็นว่าเป็นเกมแนวคล้ายๆอ่า REPO ครับ ถ้าใครรู้จักก็ไอ Android คลั่งอ่ะ
But again and again, I love, I love.
ก็เกมนี้จะเป็นน่าจะเป็นแนวคล้ายๆกันนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เฮีย อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Energy Room ข้างหน้า แชงเพจ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแล้วโอ้โหสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเหี้ย
อ๋อมันต้องเทียบท่าก่อน โอ้โห เฮ้ย คนมีอาวุธนำเฮ้ย
ไอ้สัสกูมีแต่ที่ดูดของ
มันมันมันผลักได้นี่ มันอะไรอ่ะ เฮ้ย มีชอบด้วย เด็กเพ่ ต้องการ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร What the fuck เฮ้ย
เนี่ยอะไรซื้อเหรอ
เสียงอะไร ซื้อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
แล้วตังค์ที่ไหนซื้ออ่ะ
น่าจะต้องหาก่อนว่าอุ้ยปืนกูจะเอาปืนกันเลยน้อง
อันนี้ขายป่ะไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้มึงเอามาทำไมเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ได้ร้อยมล
อุ้ย อ๋อ ต้องเอาถังแบบนี้มาเติมหมอ
มึงรอเติมดิ
เฮ้ย
เออน่ะมึงเก็บเก็บถังไว้
เอาเอา เอาอะไรดี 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 มีร้อยยี่สิบห้ามล
อันนี้อะไรอันนี้ห้าสิบเองเหรออันนี้อะไรอ่ะ
มี วอลกี้ทอกกี้ มีไมค์อะไมโครโฟนเนี่ย ไม่ใช่ไมโครโฟนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้คืออะไรอ๋อนี่กล้องมีกล้องด้วยอ่ะ
เอาไหม
เอาทำอะไรก่อน
ไม่รู้อะซื้อมาละ กูซื้อมาแล้ว
อันนี้คืออะไรเสียงเหรอไหนอันอันไหนไหนปืนมึงวะ
เนี่ย
นี่มึงเอาเอานี้ไปเลยดิไอไอที่ดึงของอ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะได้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  โอเค ของกูเต็มละ
เหลือเหลือเหลือเจ็ดห้า
เดี๋ยวมึงเอาท่อไปไปไล่หัวมันก็ได้ปะกูมีกล้อง เชี่ยมืดขนาดนี้
มึงมึงซื้ออะไรมา
กูซื้อกล้องกับ
เหลืออีกห้าวะ
ปืนดูดของ หุ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  What
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยเออกูกูได้รูปมา กูได้รูปมา โอ้ชีกลับยานก่อนไหม
ทิ้งยังไงวะ
กด G กด G ดีไปเหอะ หาของก่อน
แข็งแข็ง
อย่าไปคง อย่าไปเครียด
วิ่ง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 
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยโยเฮ้ยมันกลับมากลับมามันกลับมา
อ้าวไอ้เหี้ย
มันกลับมา เฮีย ไอ้ฟิล์มหาย ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม ลืมทางกลับไปแล้วเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
Oh shit. Here we go again.
ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
Lingangu ligu ligu li wacha lingangu.
ว้าเฮ้ยบิ๊กฟุตเออ โอ้โห
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เฮียกูไปไล่สัตว์ เว้ย มีกี่ตัวเนี่ย ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม กูปิดเลย ไอ้เชี่ยเพื่อนกูแตก ถ่ายรูปก่อน ถ่ายไฮไฟหน่อยเพื่อน โอ้ย บายบายเว้ยศพมึงมีค่า บวกเจ็ดร้อยเอออุ้ยศพมึงได้ราคา ของเนี้ยกูปิดด้วย มารอบนี้แหละกูไปเจอไอ้เหี้ยเฮ้ยแป๊บนึง
ลืม
กูกูกูจะไม่รีบเดินมึงเดินนำเหมือนกันกูกูจะตามมึงไม่ว่ามึงจะไปไหน
A few moments later.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยรอบนี้มี
เฮ้ยรอบนี้
มีกรอบไปด้วยเหรอ
แปลกใหม่เลย แปลกเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย รอบนี้ มันตั้งใกล้เว้ย โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขวามือมึงตัวอะไรอะเดี๋ยวขวามือมึง
หินไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เลดี้
เอ
ว้าว ขวาซ้าย
ฮัลโหล
ขวาร้ายซ้ายดี
เจ๊ก
ไม่ใช่เจ๊ก
เจ๊ก
โนเจ๊ก
เจ๊ก
อู้หูมืด
อือหือ
ฮะ
อ้าว
เฮ้ย
กูเข้ามาทำไมเนี่ย
เสียงเหี้ย
แต่ได้ยินเสียงห้าวอ่ะมึง
Wait what? Wait what? What is that? Map.
นี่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 
Wait.
มันจะขึ้นตามที่เราใส่เว้ย ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างวะตั้งแต่แรกเลยอะ
อ๋อไอ้เหี้ยต้องมาดูหน้าประตู คุย
ไหน
ใช่ไหมเนี่ย จุด
โอเค
จุดสี่แล้วก็จุด
มึงมึงมึงดูนะมึง
โอ้ยเหี้ยไม่ได้วะ จุด
ไอ้เหี้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ย สี่ห้า
เออ
โอเค
ไม่ ไอ้เหี้ยไอ้คุย เฮ้ยโมไอ
ตอนนี้เราต้องไปปิดประตู
โอ้ไอ้เหี้ยไฟดับจริง
ฝั่งขวาเออไฟดับจริงว่ะ
ฟิล์มอยู่ไหนน่ะ ฟิล์ม ไอ้ฟิล์มโอ้โหไอ้เหี้ยมาทำอะไรตรงนี้น่ะ เฮ้ย what the f เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้เนี่ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เท่าไหร่เนี่ยพันหนึ่ง
ตัวกูมีมูลค่าตั้งพันหนึ่งเลยด้วย
หรือเปล่า ปิดมึงเปิดเอง ไอ้สัตว์เก่งเหลือเกินประตูปิดมึงเปิดเองไอ้ขี้
มีตั้งสองตัว มีตั้งสองตัว มันคือตัวเหี้ยอะไร